สวัสดีค่ะ มิสซัมมี่แบ่งปันพันเรื่อง วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ อากาศตอนเช้าๆดีมากๆเลยค่ะ นั่งจิบกาแฟร้อนๆชมธรรมชาติ มีความสุขดีเลยค่ะ อากาศตอนเช้าๆดีมากๆเลยนะคะ เดินชมธรรมชาติ เห็นแมลงเขากำลังกินผลไม้กินผักที่เราปลูกไว้ แบ่งปันกันค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บผักกันค่ะ ผักที่สวนเนี่ยจะเป็นผักที่เราปลูกแบบธรรมชาติ ออร์แกนิกแท้ๆเลยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยอะค่ะ เขาก็จะดูไม่ค่อยสมบูรณ์ มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง ต้นหนึ่งก็มีไม่เยอะค่ะ เอาแค่พอทานค่ะ ผักที่สวนจะสดมาก เหมาะที่จะทานกับน้ำพริกเลยค่ะ มะเขือม่วงถ้าลูกเขาเล็กๆเราก็เอามาทานน้ำพริกได้ค่ะ ถ้าลูกใหญ่ก็เอาไปผัดค่ะ ก็มีพริกขี้หนู มีมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเนี่ยก็จะปลูกไว้นิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่เยอะมากนะคะ ก็ไม่ได้ทำค้างให้เขา ก็ปล่อยให้เขาเลื้อยไปตามธรรมชาติ ตอนนี้ก็กำลังสุกเลยค่ะ ก็ว่าจะเอามาทำน้ำพริกอ่องดีค่ะ ตอนสมัยที่เรียนอยู่เชียงใหม่ชอบทานน้ำพริกอ่องมากเลยค่ะ เพราะว่ารสชาติไม่เผ็ดมาก แล้วก็มันจะมีรสเปรี้ยวๆของมะเขือเทศค่ะ น้ำพริกอ่องเนี่ยจะเป็นน้ำพริกของทางภาคเหนือค่ะ วันนี้เราก็จะมาลองทำน้ำพริกอ่องกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายๆนะคะ ไม่ยากอะไรค่ะ น้ำพริกอ่องของเราวันนี้นะคะ เราจะเพิ่มปูอัดไปด้วยค่ะ เพิ่มรสชาติของน้ำพริกอ่องนะคะ หมูสับนะคะ ปูอัดนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยหัวหอมซอยค่ะ ส่วนผสมหลักๆของน้ำพริกนะคะ ก็จะมีหอมแดงซอยค่ะ มีเต้าเจี้ยวค่ะ เราไม่มีถั่วเน่าใช่ไหมคะ เราก็ใช้เต้าเจี้ยวแทนได้ค่ะ เพิ่ม texture ลงไปโดยการใช้ถั่วป่นค่ะ มีกระเทียมค่ะ พริกขี้หนูสดค่ะ เพิ่มความเผ็ด แล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกแห้งเราเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ เราได้เครื่องแกงทั้งหมดมานะคะ พริก หัวหอม กระเทียม เต้าเจี้ยว ถั่วนะคะ เอามาปั่นรวมกันเลยค่ะ ถ้าใครจะใช้ครกตำก็ได้ค่ะ การที่เราทำพริกแกงเครื่องแกงเองสดๆใหม่ๆเนี่ย จะทำให้เครื่องแกงหอมมากเลยค่ะ น้ำพริกก็เช่นกันค่ะ คราวนี้ก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ เวลาเราใช้เครื่องปั่นเราใช้เวลาทำไม่นานค่ะ ประมาณ ห้า นาทีก็ได้แล้วค่ะ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นพริกแกงค่ะ คราวนี้เราเอามาหั่นมะเขือเทศค่ะ ลูกเขาเล็กๆเราก็หั่นครึ่งเดียว ลูกใหญ่เราก็หั่นเล็กๆหน่อยนะคะ มะเขือเทศถ้าเขาแดงมากความเปรี้ยวเขาก็จะเยอะกว่า ถ้าเขายังมีเขียวๆอยู่เขาก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ ก็ทำเท่าที่เรามีนะคะ ต้นหอมที่บ้านปลูกเองเขาก็จะไม่ได้สมบูรณ์มาก เขาก็จะผอมๆหน่อยค่ะ คราวนี้เราก็เอามาหั่นซอยละเอียดๆค่ะ ต้นหอมเนี่ยเราใช้ตอนสุดท้ายเลยค่ะ เอาผสมผสมลงไป สีสวยๆค่ะ แล้วก็มันจะเขียวๆหน่อย มีผักชีก็ใช้ผักชีด้วยค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีไม่ต้องนะคะ คือวันนี้ที่เราทำอาหารเนี่ยเราใช้ผักที่อยู่ในสวนบ้านเรานะคะ เรามีอะไรเราก็ใช้แบบนั้นค่ะ เราใช้น้ำมันหมูในการทำนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ เอาพริกแกงมาผัดค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ผัดไม่นานหรอกค่ะ ใส่ถั่วลงไปด้วยค่ะ ถั่วที่เราบดไว้นะคะ คือเพิ่ม texture ของพริกแกงค่ะ วันนี้เราใช้หอมซอยนะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยค่ะ คือหอมเนี่ยจะทำให้รสชาติของเครื่องแกงเราหวานขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยค่ะ แล้วตัวน้ำพริกเราก็จะมี texture ที่เข้มข้นขึ้นค่ะ เวลาผัดเครื่องแกงนะคะ เขาจะแห้งๆหน่อยก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่ไม่ให้กระทะเขาไหม้แค่นั้นค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วก็น้ำที่อยู่ที่เราใส่ลงไปเนี่ย เขาก็จะแห้งๆลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หมูค่ะ หมูสับนะคะ ผัดหมูสับให้สุกก่อนนะคะ ใช้ตะหลิวกดๆไว้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นก้อนๆใช่ไหมคะ ก็คือกดๆให้เขากระจายนะคะ เวลาทำเราใช้ไฟกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าไฟแรงมากเนี่ยเดี๋ยวน้ำพริกมันจะไหม้ก้นค่ะ พอหมูสุกแล้วเราก็ใส่ปูอัดค่ะ ปูอัดเนี่ยจะทำให้รสชาติของน้ำพริกเราดีขึ้นจริงๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปรุงมากเลยค่ะ ถ้าแห้งก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำพริกคือเป็นชิลลี่เพสต์มันก็จะเป็นแบบแฉะๆค่ะ จะไม่ใช่แบบน้ำๆนะคะ สีของปูอัดเนี่ย เขาก็จะ ส้มๆหน่อยจะไม่แดงก็ทำให้น้ำพริกเราสีสวยขึ้นเลยค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศของเราไม่แดงสด ฉะนั้นน้ำพริกเราก็จะไม่แดงนะคะ น้ำมะเขือเทศเราสีส้ม แล้วก็จะมีเขียวๆปนก็จะประมาณนั้นแหละค่ะ เราจะใช้เวลาผัดมะเขือเทศให้เขานิ่มนะคะ นิ่มก็คือเหมือนแบบ ละลายไป กับน้ำพริกนั่นเองอะค่ะ ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีมะเขือเทศก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นก็ชิมค่ะ ความเค็มเนี่ยเราได้จากเต้าเจี้ยว ความหวานเนี่ยเราได้จาก หัวหอมใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องไม่ต้องปรุงมากค่ะ แต่ถ้ารสชาติเขายังไม่เปรี้ยวนะคะ ให้บีบมะนาวหรือส้มมะขามเปียกใส่ลงไปค่ะ นะคะ เราก็เอาหอมซอยที่เราซอยไว้มาคลุกเคล้ากันค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนตักเสิร์ฟค่ะ ผักสดๆที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ เราใส่พริกขี้หนูลงไปเพิ่มความเผ็ดค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกอ่อง ของมิสโซมี่นะคะ เป็นสูตรที่เราทำแบบคนภาคกลาง แต่รสชาติเหมือนของคนภาคเหนือเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ